ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
นะครับเสี่ยภูจะทำบ่อปลาดุก1,000ตัวนะครับ เริ่มขุดนะครับ วันที่1นะครับ เริ่มขุดนะครับ ด้านบนเป็นศาลานะครับ ไว้นั่งดูปลานะครับ อยู่หลังห้องครัวนะครับ เสี่ยภูจัดให้นะครับวันนี้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ บ่อปลาดุกเสี่ยภูนะครับ ขนาดประมาณ2 คูณ 3 เมตรนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ เมตรครึ่งนะครับ <laughs> เสี่ยภูฟิตมากนะครับ เสี่ยภูบอกว่าจะทำให้เป็น บ่อให้ได้เลยนะครับ วันนี้ ติดตามชมกันนะครับผม ถ้าชอบกด subscribe เป็นกำลังใจให้เสี่ยภูด้วยนะครับ ครับเสี่ยภู
เดี๋ยวดูเสี่ยภูของแท้สิ้นเดือนเราได้เหรียญทอง
ได้ 20% แล้วนะครับ ตอนนี้
เสร็จเลย
เรียกกำลังเสริมมาแล้วนะครับ เสี่ยภูนะครับ จัดให้นะครับ วันนี้บ่อปลาดุกนะครับ บ่อปลาดุก1,000ตัว ตอนนี้นะครับ เสี่ยภูตามกำลังเสริมมาแล้วนะครับ ป้าพามาช่วยแล้วนะครับ
กำลังเสริม
บ่อปลาดุก100ตัวของเสี่ยภูนะครับ วันนี้จะเสร็จไหม ดูกันนะครับ
แต่ปลาดุกเขาไปเล่นก่อนนะ
ดูนะครับ ตอนนี้ได้ไป 15% ได้แล้วนะครับ
รายงานตลอด
รายงานตลอดเวลา
สดอีกแล้ว
ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะหมดแรงนะครับ ไปได้ 20% แล้วนะครับ ตอนนี้
รอก่อนครับเสี่ยภูทำปลาดุก
เสี่ยภูจัดให้นะครับ กำลังเสริมก็มาช่วยเสี่ยภูนะครับ เสี่ยภูเริ่มไม่ไหวนะครับนี่นะครับกำลังเสริมมากันแล้วนะครับ
เสริมมาแล้ว
พี่โบก็มาแล้วนะครับแตงโมนะจ๊ะก็มาแล้วนะครับ
ตรงนั้นมัน หมดตัวแล้ว
แต่ก็ได้ไป1ชั้นแล้วนะครับ ชั้นนี้ประมาณ30เซนได้แล้วนะครับ เป้าหมายอยู่ที่1เมตรนะครับ วันนี้
เที่ยงคืนครับวันนี้
ดูนะครับดูกันต่อไปนะครับผมชั้นที่2เริ่มแล้วนะครับ ชั้นที่2
ก็สร้างมาอยู่ไฟฟ้า
มาแล้วนะครับ ลุงโบลงไปแล้วนะครับ ชั้นที่2เริ่มแล้วนะครับ
รอชมครับเสี่ยภูทำปลาดุก
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็ยังได้ แค่นี้นะครับวันแรก
แล้ว
แต่ก็ยังไม่หยุดนะครับผมยังขุดกันอยู่นะครับ
ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม